หนาวๆแบบนี้เราก็ต้องมาอยู่กันที่น้ำพุร้อนสันกำแพง ในวันที่อากาศเหน็บหนาวเราก็ต้องมาหาความอบอุ่นให้กับร่างกาย
ใช่เพราะตอนนี้เราอยู่ที่โอซาก้า
เฮ้ยมีตังไปขนาดนั้นแต่ชุดคุ้นๆเหมือนคลิปที่แล้ว
<laughs> ใช่ คือหนีฝนมา
<laughs> อ๋อเหรอ
<laughs>
วันนี้เรามาที่มันใกล้ดีกว่าใกล้ยังอันนี้คือใกล้ยัง
ใกล้ยังใกล้ยัง
น้ำพุร้อนสันกำแพงอะดีครับ
ใช
เขาบอกว่ามันร้อนถึงขนาดที่ต้มไข่ได้เลยใช่ไหม
่ ทุกที่ต้มไข่ได้
หมายถึงน้ำพุร้อนในประเทศไทยเหรอ
ใช่ทุกที่ต้มไข่ได้แต่ไม่ใช่
นี่มาดูนี่ก่อน
อะไร
จริงๆนี่เขามีบอกด้วยถ้าเราซื้อไข่มาต้มแล้วอยากกินแบบไหน
แล้วอยากกินแบบไหน เรามาเทสไหมว่าถ้าสมมติว่า
แล้วต้มทุกแบบ
ไม่ใช่มันเป็นจะต้มยังไงล่ะต้มลงเป็นฟองเหรอไม่ใช่
อ้าวไม่ได้เหรอ
ไม่มันต้องใส่เรามาวัดกันเลยว่าอ่ะเราอยากได้แบบเนี้ย
แล้วเทสยังไงที่พี่หมายถึง มันจะได้จริงไหมอะนะ
10 นาทีดูนี่ว่าได้จริงไหม
แต่ถ้าสมมติว่าอยากกินสมมตินะอยากกินแบบเนี้ยแบบ feel เหมือนไอเนี้ยไข่ที่เขาขายที่สำเพ็งอะแต่มันก็ต้องมีอุปกรณ์ใส่ปะช้อน
อ่า ก็เขามีอุปกรณ์ใส่
แก้วอะ
อ๋อ
เข้าใจไหมเป็น feel นั้นถ้ามาเป็นอย่างเงี้ยเราก็ทำได้แค่แบบนี้ดิแบบแกะ
แบบนี้ได้ก็แกะครึ่งหนึ่งไง
แล้วใช้ได้ตักกินนะ
ปาก
โอเค
เรายืนยันเลยนะว่าเราถึงแล้วนี่น้ำพุร้อนสันกำแพงไม่ใช่แบบไปแบบน้ำต้มร้อนสันกำแพงมันไม่มีนะ
ไม่มีน้ำเปิดแก๊สร้อนสองให้ไหมแต่ถ้าอยากถ้าลองถ่ายรูปแบบแม่แม่เขาถ่ายไงรู้ไหม
ไม่มีไม่มี ยังไงยังไง
เขาจะมานั่งนี้
อ่า
แต่เขาถ่ายกันอยู่ เดี๋ยวเราจะมา
เย่
how to ให้ฟังตอนหลัง
<laughs> นี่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 เอาละ
คุณพี่เจ้าหน้าที่ที่นี่เขาคอยแนะนำดีด้วยนะ
ใช่เขาบอกว่าไปทางนี้เลยค่ะ
นี่แล้วก็มีไข่แต่ว่า ในส่วนของไข่คุณพี่ท่านนี้เป็นไข่พะโล้ดูใกล้ๆเลย ในส่วนของไข่พะโล้นั่นเอง เหมือนปะ
อ่าพร้อมหรือยัง
อุ้ย อ๋อ
อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมาตอนให้ดูตอนต้ม
อ๋อเหรอ
เราไปดูของแท้ก่อนนี่
ไป
เขาบอกว่าแรงดันธรรมชาติใต้พิภพ
อุ้ย ใต้พิภพพเนจร
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใต้พื้นพิภพ
ใช่เนี่ยมันเป็นยังไงรู้ไหม
มันเป็นยังไง
ลองมาดูกันเลย3 7
สองเอ้าทำไมโดดไปไกลอ่ะ
9 <laughs> นี่
อ๋อนี่คือแรงดันมันดันจากข้างล่างขึ้นมา
ใช่ อะไร
ร้อนว่ะ
เอาเหรอ
แค่นิดเดียวเอง
ใช่ เห็นไหม โอ้
งั้น ถ้าจริงๆจุดต้มไข่ไอ้เมื่อกี้ที่เราเดินมาเนี่ยมันเป็นจุดที่เขาเอาไว้แช่เท้าหรือแบบบำบัดร่างกาย
ใช่ใช่ เดี๋ยวเราพาไปดู
แต่ถ้าต้มไข่ต้องเป็นตรงนี้ใช่ไหมอ๋อ
ใช่แต่ ถ้าต้มขาตรงเนี้ย กินกินขาตัวเองเลย
<laughs> คุณก็ต้มตามเวลาที่เขาก็จะได้เป็นเนื้อไข่แบบเมื่อกี้เลย
เออ
แต่เป็นเนื้อขาแทน
ใช่อันนี้เราไปดูใกล้ๆดีกว่าลงละลงละ
มันก็อัศจรรย์ธรรมชาติเหมือนกันเนาะ
ใช่แล้วทำไมมันเปียกอ่ะ
ฝนตกหรือเปล่าฝนอีกแล้ว
หรือเปล่า
<laughs> ฝนตกอีกแล้ว
<laughs> ฝนอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยแต่อยากรู้เหมือนกันเนาะว่าสมมติว่าช่วงที่ฝนตกหนักๆอ่ะอันนี้ก็จะดันสู้อย่างเงี้ย
น่าจะใช่นะ
ก็สู้กันไปเลย
ลองดูไหมล่ะ
น้ำก็แทนข้างล่างอันนั้นก็ลงมาจากข้างบน
ลองไหมล่ะ
ลองรอให้ฝนตกเหรอพี่อยู่คนเดียวนะ
รอฝนตก <laughs> อันนี้ห้ามเข้าใกล้นะอันนี้ห้ามเข้าใกล้
โอเค
เพราะว่ามันอันตรายนะอ่ะนะครับเดี๋ยวเราจะ ไปทำภารกิจที่เราเคยพูดไว้นะว่าต้มตัวเองลงในนี้ <laughs> ถ้าเราไปซื้อไข่ดีกว่า
ห้องคน ไป
ซื้อไข่ก็คือ
โทษนะขอพูดอะไรก่อนนะวะ
อะไร
คือบางที่เนี่ยเขาอาจจะเรียงไว้แบบเวลาเราทำพื้นอะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะเรียงไว้ให้เพื่อนเดิน ในการเดินเนี่ย เดินเท้าสะดวกขึ้นแต่ที่นี่เรียงเพื่อเป็นอุปสรรคหรือว่ายังไง
สควิดเกม
โอเค
เดินตรงไหน <laughs> ก็จะหล่น
ทำไมมันไม่ชิดกันวะ
ก็อย่างที่บอกก็คือข้างนอกอะไร เรามาซื้อไข่กัน
อ๋อเขามีให้เลือกทั้งไข่นกกระทาหรือว่าไข่ไก่
ใช่ก็คือข้างนอกเนี่ยทางเข้าของน้ำพุร้อนเนี่ยมันก็
มีขาย
ถามว่ามีไหมมีขายแต่ ซื้อข้างในดีกว่า
จะได้เป็นการช่วยที่นี่ด้วย
ไม่จะได้ไม่ต้องแบกเข้ามาสวัสดีครับ50หมดเลยใช่ไหมครับ
50หมดเลยแต่ด้านนี้25 บาทค่ะแต่ด้านนี้จะมีสาม
อ๋อ
เอาน้ำตาลอมส้ม
แล้วครับ25
25เจ้า
อันนี้แล้วกัน
โอเค เราได้ไข่มาแล้วจริงๆเมื่อกี้เนี่ยเขามีไอ้50นี่คือมีกี่ฟองนะ
50มี
เอ้า <laughs> จำไม่ได้แต่อันเนี้ย25มี3 ฟอง
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ มี 3ฟอง
คือเราก็เลือกจากว่าเดี๋ยวมันจะกินไม่หมดไหม
ใช่
แล้วจะเอากี่นาทีอยากกินแบบไหนอะเอ้ยแป๊บนึงนะเขามีแถมซอสถั่วเหลืองให้ด้วยนะในนี้จะมี3ฟองมีช้อนแล้วก็มีซอสถั่วเหลือง
มี หรือจะซื้อได้นะมีแม็กกี้ขายเป็นขวดแล้วก็พริกไทยด้วย
<laughs> ทำกับข้าวไหม
แล้วก็ก่อนเอาลงไปต้มก็อย่าลืมเอาช้อนกับแม็กกี้ออก
อ๋อไม่งั้นคุณก็ จะคดีพลิก
ก็ มันก็จะ สะฟ้าๆกลายดำๆ
อ๋อ
ใครจะไม่เอาออกวะสรุปจะเอาแบบไหน10 นาทีไหม
ใจอยากกินฟิล8เหมือนกันไม่รู้ว่า 2อันเนี้ย
8
เรื่องมากซะด้วยดิเอา10 แล้วกันเอา10นาที
เรื่องมากเลย 10นะ เพราะว่ามันจะได้แกะกินได้เฮ้ยหรือว่า8ดีควานกิน
ก็ แต่ว่าแล้วตอนข้างบนนะมันก็จะเลอะป่ะเพราะเราต่อเอาแปะ10ดีกว่า
งั้น9แล้วกัน
เอางั้นไม่งั้นเราก็ไม่รู้เดี๋ยวมันจะได้จริงไหม
งั้นเรา8
10
10
แต่8ก็น่ากินว่ะ
โทษนะ
ฮะ
มึงจะเอายังไง
เอาละเอาละอะไรเหรอ
อ๋อนี่เขามีไม้นะอย่า
อ๋อ
ไปทะลึ่งเอามือลงไปนะมันร้อนนะ
ใครเขาจะทำไม่มีหรอกเขาบอกว่าวางไข่เบอร์ไหนจำด้วยนะคะอ๋อนี่ตรงปาก เขาจะมีเลขอยู่ตรงนี้เห็นไหม
ใช่ใช่ใช่ นาฬิกาไหมจับเวลาไหม
ได้ ตรงนี้
ไม่จับเป็นวิแบบจริงๆเหรอ
อ๋องั้นเอามือถือมาจับ
มือถือจับเราเลขมงคลเราดีกว่า
ก็คือเลข
22
22มงคลกับใครวะ มงคลกับใครวะ
เออ
มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยสรุปเอาไหน
22
โอเค
โอเค10 นาที
10 นาที
อ้าวเมื่อกี้บอก8
เอาไงดีอ่ะเลือกไม่ได้อ่ะ
งั้นคุณผู้ชมกด1กับกด2มาให้หน่อย
งั้นเราก็จะรอจนกว่าคลิปจะออน
ระหว่างใช่ งั้นโอเคเดี๋ยวเรานั่งรอตรงนี้
<laughs>
เอา10เอา8แล้วกัน
เอาไปแล้วกัน
8อร่อยโอเค
โอเคเริ่มมานะ
ห้ามจะลวงตานิดนึงนะ
ทำไมอ่ะ
มันแปลกๆนะ
โอเค
3 2
1
1จุ่มครับ
เริ่มแล้วนะคะ เบอร์22
22 นาทีเรามาดูกัน
โอเคไม่ใช่โว้ย8 นาท
8 <laughs> โอเค
ี
ระหว่างรอนะไข่สุก8 นาทีเนาะเราจะมาเล่าประวัติของน้ำพุร้อนสันกำแพงให้ฟัง
เฮ้ยคุณรู้ด้วยเหรอ
รู้ผมรู้
ไหนเราฟัง
น้ำพุร้อนสันกำแพงนี่นะครับอยู่จังหวัดเชียงใหม่อยู่ทางที่สามารถจะขึ้นดอย แม่กำปองได้นะครับมาทางเดียวกันได้นะครับก็มาแวะได้นะครับที่น้ำพุร้อนสันกำแพงครับ
อ๋อ หมดแล้วเหรอ
ใช่
อันนี้ใครก็รู้เผลอๆพูดไปตั้งนานแล้วด้วย
เอาละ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 
จะเอายัง <laughs> 7 นาทีแล้วตอนนี้
เราเอา8 นาที
ใช่
8 นาทีเท่านั้น
ใช่เดี๋ยวเราจะไปยืนเขาดาวแล้ว
คราวนี้ เราจะให้คุณจิรวรรณประจำแถวเป็นคนหยิบขึ้นครับ
เดี๋ยวลองเอามือเปล่าหยิบเลย
ไม่ได้
ใช่ไม่ได้พูดอย่างนั้นแหละ เราเบอร์ไหน
24
ไม่ใช่ ซึ่ง24ไม่มีใครแขวนด้วยซ้ำแต่ได้กลิ่นเหมือนแบบกลิ่นผิวเปลือกไข่เหมือนกันนะเพราะคนมาต้มกันเยอะๆอ้าวไหน
มี2บ่อนะ มีบ่อนั้นด้วย
อ๋อ
แล้วก็บ่อนี้
เออ
แล้วก็มีอีกบ่อหนึ่ง
เออ
บ่เป็นคนหักตั้งแต่
คนแพ้ตั้งแต่บอกทันเมื่อกี้คุณร้องอะไรบอกเป็นคนหักอะแปะหนึ่ง
ร้องผิด
ตื่นนี่
อ่ะเดี๋ยวเราไปทำการล้างไข่
เดี๋ยวเราไปล้างไข่ให้น่ากินอันนี้นี่ถ้าตามรูปมันจะออกแบบติดแข็งติดเยิ้มนิดนึง
ติดแข็งติดเยิ้ม
สมมตินะเอาอย่างนี้นะเอาแบบไม่คอนเทนต์นะสมมติว่าแกะออกมาแล้วมันแบบยังเป็นไข่ที่สามารถเอาไปเจียวได้เราทำไงวะเราจะไปวีนเหรอวะ
เครียดเลย
เครียดนะ
เครียดเลยอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นจุดล้างไข่
ก็เหมือนบ่อทำทั่วไป
ใช่ไม่มีอะไรก็แค่ล้างให้มันสะอาดเพราะว่าในไอ้น้ำพุร้อนอ่ะบางอย่างมันจะมีจุลินทรีย์หรือแบคทีเรียที่อยู่ในอุณหภูมิที่สูงได้
ใช่เพราะว่า ฮันแน่
เอ้าเราเรียนมาเราก็ต้องพูด
กำลังบ่งบอกว่าเป็นคนฉลาด
เป็น ถูกต้องมันล้างอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยคนที่เขากำลังมองเราเนี่ยคืออีนี่ทำไมมันไม่เอาออกมาจากตะกร้าล้างวะอย่างนี้ป่ะ
ใช่แล้วแหละ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เพราะว่า
ก็ได้กิน
อ๋อโอเค นี่ล่ะถึง วางแรงเกินไป <laughs> เราจะมาแกะไข่
แกะไข่
8 นาที
ใช่เราจะขึ้นภาพที่ถูกต้องไว้ตรงนี้ จากที่เมื่อกี้
โอ้ยร้อนเหมือนกันนะเนี่ย
ร้อนสิ
เฮ้ยมันร้อนจริงๆอ่ะนะเมื่อกี้
เอ้า
เคยคิดปะ
ว่า
เคยคิดจะช่วยปะ
<laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง
ทำไม
แล้วทำไมคุณถึงไม่แกะ
ไม่มันไม่สวยเผื่อเราแบบเอากลับไงเราคงเมื่อกี้ไม่กินหมดเอาแค่นี้แหละนี่อันนี้ก็ถือว่ากลางๆไม่ใหญ่ไม่เล็กมาก
กลางๆไม่ใหญ่ไม่เล็กไข่เบอร์3ได้ไหม
อาจจะเบอร์2
เอ้า <laughs> อะไรวะ
<laughs> นี่เห็นไหมเห็นความแบบความยุบย่ามันไหม โอ้ เห็นแล้วแวบหนึ่ง มันถูกต้องพี่
ไหน
มันถูกต้อง
มือบังเต็มๆเลยจะถูกต้องอะไร
ว้ายนี่เนี่ยแรงมาก มันเลิศปะ
เนี่ยถ้าใครต้มไม่เป็นใช้สูตรนี้ได้แต่เราต้องไปรู้ก่อนว่าอุณหภูมิน้ำมันเท่าไหร่
เห็น
ใช่ไหมเท่าไหร่
105 องศา
105 องศา
เอาตกใจอะไรวะเวลาต้มน้ำมันก็ร้อยอยู่ดี
อ๋อโอเค เดี๋ยวเราจะมาลองกินกับซอสปรุงรสฝาเหลืองซอสถั่วเหลืองตราภูเขาทองครับ
ทำไมชื่อมันยาวจังวะ
ก็เดี๋ยวบอกแม็กกี้มันไม่ใช่ไง
อ๋อ
กินยังไงวะเนี่ย
ก็โรยลงมาเอาชิมแบบไม่ใส่แม็กกี้ก่อนไหม
ไม่ใส่แม็กกี้
โอ้
ถูกต้อง
ตายตายตายดูดิโห
ถูกต้อง
กินไข่ต้มเอาก็
อ้าว
<laughs> ปกติ
มันอร่อยขึ้นไหม อร่อยขึ้นไหม
ก็รสชาติปกติแต่ว่าปกติไม่กินไข่แดงอะไร
อันนี้ นี่เป็นการพิสูจน์ครั้งที่2ของผมนะว่าต้มไข่ในน้ำพุร้อนเนี่ยมันอร่อยกว่าในน้ำพุเย็นไหม
มันมีน้ำพุเย็นด้วยเหรอแต่อันนี้ถ้าสมมติว่าเอาขึ้นมาชิมแล้วมันแบบอยากได้สุกกว่านี้เอาไปต้มต่อได้ใช่ไหม
ไม่มีดิ ใช่ใช่
ดีปะพอไปกินกับแม็กกี้อะช่วยเหรอ
อันเนี้ยไปซื้อกินนะอร่อย
ไม่ใช่โว้ย
ช่วยก็อร่อยตามไข่ลวกอะมันคล้ายๆไข่ลวกนะอันนี้
จริงเหรอ อยากชิมแบบใส่อันนี้มั้งอะเพราะเมื่อกี้นี่กินแบบโอ้โหเทเป็นไวน์เลย <laughs> วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณไม่ใช่
<laughs>
<laughs> ไม่ได้เป็นลูกค้า เข้าได้นะคะ
เข้าช่องอื่น
<laughs> อันนี้เราอาจจะคลุกไงคลุกก่อนไหม
คุก
ไม่ได้ร้องเป็นไก่เลย เค็ม
<laughs> เดี๋ยวเค็มกว่าปูอ่องนะ
เค็มกว่าปูอ่อง
ไข่เป็นไวน์ขนาดนั้น
เออไม่น่าเลยว่ะ
<laughs> อ่ะ ก็ผลสรุปแล้วว่าเป็นคอนเทนต์มาต้มเป็นคอนเทนต์
เราต้องมาคอนเทนต์
ก็คือต้มมันก็สนุกดีมันก็ทำให้รู้ว่าน้ำพุร้อนธรรมชาติต้มไข่ได้
แต่จริงๆมันเราได้ข้อคิดนะ
ว่า
ว่าอย่าใส่แม็กกี้เยอะ
<laughs> ซอสปรุงรสฝาเหลืองซอสถั่วเหลืองตราภูเขาทอง
อ๋อเออ <laughs>
ไม่ใช่แม็กกี้
โอเค
แต่จริงๆถ้าใส่พริกไทยอีกหน่อยนะเมื่อกี้มีขายใส่พริกไทยน่าจะอร่อยนะ
เออใช่ ไม่ใช่แล้วเขาขายพริกไทยเป็นขวดเหรอ
น่าจะ ใช่แต่จริงๆอ่ะ แนะนำนะ8 นาทีอาจจะยังเหลวไปจริง10 นาทีน่า
อืม น่าเชื่อพี่เนาะ
จะโอเคใช่
เอาไปต้มต่อไหมล่ะ
พอแล้ว
เอาก็พี่บอกมันเหลวไป
ก็พอแล้ว
เอาแล้วเราก็ต้องกินต่อปะเราเอากลับไปอ่ะ
ก็เดี๋ยวไปต้มที่อื่น
ที่ไหนวะ
ที่กรุงเทพ
เอา เอาขึ้นเครื่องมาด้วยเหรอยาใส่แล้ว
เขา เอาใส่แล้วพอแล้ว
เออ
ถือเดี๋ยวเราจะไปทำอีกหนึ่งกิจกรรม
คือ
ที่นี่เขามีจัดให้ก็คืออาบน้ำออนเซ็น
เอออาบเลยเหรอ <laughs> พี่จะอาบเลยเหรอ
ไม่แล้วแช่เท้าเดี๋ยวเราไปแช่เท้ากัน
เออ แต่ว่าเหลือไม่รู้อุณหภูมิที่เหมาะสมที่เราจะไม่ดุ้งอ่ะมันจะเท่าไหร่
เออใช่ เดี๋ยวลองไปดู
โอเค
ไปแช่เท้า
ไปกันนะเจ้า
<laughs> นี่แหละเราจะมาอีกกิจกรรมหนึ่งคือกิจกรรมแช่เท้ากับน้ำพุร้อนสันกำแพง
หรือเรา challenge ไหม
อะไร
ก็ไปบ่อนั้นเลย
ไม่ไปอ่ะ
<laughs>
อันนี้เดี๋ยวเราจะลองลงแช่น้ำเราไปฝั่งนู้นไหม
เออได้
ข้ามไปมันก็จะเป็น
แต่คือตรงนี้มันนั่งไม่ถึงนะเว้ย
เราต้องนั่งล่าง
ให้รู้แล้ว พูดเฉยๆว่า มันนั่งไม่ถึง
อ้าว
มันร้อนอ่ะนี่
ก็คือ
ซื้อกาแฟชิลๆก็อยากกินเลย
มีเรากินกาแฟไหม ไม่แช่ละ
<laughs> เฮ้ยแช่ด้วยกินด้วยก็ได้มะอันนี้มันที่อุณหภูมิเท่าไหร่
อันนี้ 40-45 องศา
ซึ่งอุณหภูมิร่างกายของเราเนี่ยมัน37องศา
ใช่ซึ่งร้อนกว่า
ซึ่งร้อนกว่ามากอะ
ใช่
มากเหรอวะแค่3องศา
การแช่น้ำทำให้เลือดไหลเวียนดีนะครับ เหรอ
ไม่รู้
นี่ก็จริงๆอ่ะมันก็มีอุณหภูมิไหลมาเรื่อยๆเนาะตรง
อืม
นั้นก็จะร้อน
ร้อน
45-50อะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็ไหลลงมา อะไรเงี้ย45-50อยู่ตรงนู้นส่วนตรงนี้ก็เป็น 40-45 แล้วก็
ก็ไหลไปเลย
จะเป็น 40-35 อยู่ตรงนู้น
เออแต่รู้ป่ะสิ่งที่น่าคิดต่อไปอ๋อตอนแรกจะถามพี่ว่าแบบ
ว่า
เขาทำยังไงให้แบบลดหลั่นอุณหภูมิมันได้แต่ว่าลืมว่ามันเป็นการที่แบบพอน้ำมันไหลออกมาจากต้นทาง
ใช่มันก็
อุณหภูมิก็จะลดลงเรื่อยๆใช่ป่ะ
ใช่ใช่ชะลอแล้วก็น้ำมันก็จะ
เหมือนอุณหภูมิก็จะลดลงอ่ะ
อุ่น เออใช่
พอยิ่งไปเหมือนแบบช้าๆลง มันก็จะอุ่นเอ้ยมันก็จะเย็นลงเรื่อยๆแต่เย็นลงก็จะแลกกับความขุ่น
ใช่ใช่ ใช่
<laughs> เพราะมันน่าจะหลายคู่อยู่
ใช่
<laughs> จากต้นทาง
<laughs> ประโยคคลาสสิกเลยของรายการเราคือมาได้นะครับ
<laughs> เออว่ะใช่เพิ่งนึกได้เนี่ย
<laughs> ใครอยากมาก็มาใครไม่อยากมาก็ไม่ต้องมานะเพราะว่า
มา กันได้ ก็เออ เพราะว่ามากันได้
อยู่เชียงใหม่อ่ะคือบางคนดูคลิปเราอยู่กรุงเทพเงี้ยแบบ
จะให้มาเลยได้ไง
จะให้มาเลยได้ใช่คือถ้ามาได้
ใช้อะไรคิดวะ
ก็มาใช่ใครคิดใช่อะไรคิด
เฮ้ยอย่าโมโหดิแล้วโกรธอะไรเอาไว้ว่าว่างๆก็มา
<laughs> ใช่ว่างๆก็มา
ก็มากันได้
ได้
<laughs>
<laughs> มันก็ต้องกาแฟจริงๆแหละ
มันก็ต้องเข้าละที่นี่ขายพวกของกินเขาก็ไม่แพงแล้วนะเออเป็นไงพอเดินขึ้นมาเท้าแห้งแล้วเท้าสบายไหม
สบายนะ
อืม
แบบมันดูผ่อนคลายได้ผ่อนคลายดิ
เออมันเบาๆเท้าลงอ่ะ
เอาเท้าหายด้วย
<laughs> เป็นผีแล้วเท้าลอยได้
อ๋อ <laughs> น้ำพุร้อนสันกำแพงนะครับเนาะก็เปิดแมปมาแล้วกันเนาะ
เออเดี๋ยวนี้ใครเดินทางเขาปักแมปเอ้ยปักหมุดกันทั้งนั้นแหละ
<laughs> ใช่ นั่นแหละจะมีค่าเข้าคนละ40 บาท
อืม
ส่วนถ้ามอไซค์มาเนี่ยก็จะมีค่าฝากรถ20 บาทเนาะ
ด้านหน้าก่อนเข้ามาซื้อตั๋ว
ใช่แต่รถยนต์เนี่ยสามารถเข้ามาข้างในได้มากันเยอะๆ
นะจ๊ะก็เป็นสถานที่ผ่อนคลายสามารถมาอยู่ได้เอาจริงครึ่งวัน 2-3 ชั่วโมงก็มานั่งได้อะบางคนเขาก็เห็นเนาะเอาเสื่อมาปู เอาอาหารซื้อข้าวมานั่งกินกันไม่ต้องเป็นนักท่องเที่ยวหรอกคนแถวนี้บางทีเขาก็มากัน
ใช่ ใช่แล้วก็ที่สำคัญคือที่เนี่ยเขามีที่นั่งให้เนาะ
เยอะ
มีที่นั่งให้เยอะแล้วก็
ใช่
ถ้าอยากจะมาปูเสื่อแล้วก็ สมมุติพ่อแม่มาปูเสื่อลูกอยากแช่น้ำปู่ย่าตายายอยากแช่น้ำก็มาแช่น้ำ
แต่ก็ดูลูกดูหลานดีๆด้วยโอเค
กันได้ <laughs> โอเคเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อแต่คงอยู่ในเชียงใหม่นี่แหละแต่เดี๋ยว
ไม่รู้ว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกหรือว่าคลิปที่2ด้วยซ้ำ
ใช่ ใช่นะ
ก็เดี๋ยวคอยดูกัน
เดี๋ยวเราไปดูกันแต่เชื่อไหมว่าทุกที่ทุกคนจะเคยไปแล้ว
ใช่เพราะมันก็เป็นที่ยอดนิยม
ใช่แต่เราจะไปในฉบับของ
ครีเอเด๋อ
โอเคเดี๋ยวเจอกันครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ทำไมปิดเหมือนรายการเลย
ก็นี่มันรายการของคน taste ดี <laughs> คน taste ดีก็ดูรายการนี้กันทั้งนั้นแหละ
เออ